อย่ามีมวยเด้อ
อย่าปาก
ออกมาทางพี่ เอ๋
จักกะบูผู้ที่เพิ่นว่า
โอ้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 ขึ้นไปทางไหนล่ะลูก โอ้โอ้โอ้
โอ้ จี้
ออกมาทางพี่แม่หายา
แม่บี เอาขึ้นไปหมองเก้ามันสิเล่นอีก
รักกันนะรักกันนะอย่ากัดกันนะ
อย่าชี้ทางสิย่าโอ้โอ้ โอ้นอนแล้วผู้หนึ่ง แม่นยังแม่นี่ก็ใส่เกียร์ถอย
ที่ไหนลูก ไปหลังปูไปไหน
เอามานี่มานี่มาเอาออกให้มาลูกมา เฮ้ยจะกว่าบอกอีหยัง
ไปแล้ว
อ่ะ โอเคไปเอาไป อะไรคะ อันนี้เอาไม่ได้ลูกอันนี้มันจะแตก อันนี้น้องเล่นไม่ได้นะคะ
มีไฟลูกเล่นไม่ได้มันแตก เล่นได้แต่หมีน้อย ของใครอ่ะ ของใครอ่ะ คืองามเหรอวะไม่อยากบายมันก็น่ะมันนุ่มนะ ทำไมอ่ะ
เอาปู
เล่นกันนะ มีอีกตัวไหม
โอ้โอ้น้องโอ้น้องโอ้โอ้
เออโอ้ น้องนอนน้องนอน
มานะ
เอ๊ะ ยาย
เฮ็ดยังล่ะ
เอาขึ้นบ่ได้ยายเฮ็ดบ่ได้นี่ มันสิพัง อย่าทำมันจะพัง
ไม่เอาไม่จับ <laughs> แม่นยังกันแม่ล่ะ
โอ้เอาน้องเชียง
ไม่แน่ใจค่ะ ประมาณ 50-60 กิโลนี่แหละค่ะ พอดีวันนี้มัสยาแพ็คของส่งแล้วก็เลยพาคุณย่ามาได้นะคะ
อ่ะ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  กันได้พี่น้องคนค่ะ หยอกกัน
ตึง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  จี
ยากับอะไรพอได้มาดู
จะ
โดนๆจังได้มาเที่ยวพี่น้องเอ้ยพี่น้องหลาน เมืองหลานได้คลิปได้ไรสดได้แต่แล้ว พี่น้องได้มา
เออ ไหนน้องพูดว่าอะไรนะลูกนะ
อะไร โอ้ โอ้ น้องนอนน้องนอน
หือ อุ้ย
โอ้ ถึงหัวจะฟ้อง โอ้ตัวกัน ไหนล่ะ
ครีมอาบน้ำยังไม่มาค่ะ ตอนนี้ครีมอาบน้ำแล้วก็ปฏิทินยังไม่มานะคะ no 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 no
เอานะคะไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เล่นอย่างนั้นไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่นจ้า มานี่มานี่มาตรงนี้มา ปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้แล้วก็หมุนหมุนหมุน เออ หมุนเข้าไปอีกหมุนหมุนหมุนแล้ววางไว้แล้วมาเลยหนูน่ะ
no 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 no
ไม่ทำอย่างนั้นไม่เอา
น้องเพชรน้องเพชรไม่เอา
ไม่เอาลูกไม่เอา สวยๆมา น้องเพชรต้องรู้เรื่องสิลูก
ไปดูดิพี่พลอยทำอะไรน่ะพี่พลอยเอาน้องไปแล้วนั่น
เอาถอยถอยถอยพี่พลอยถอยมานี่หาย่านี่
อย่าระวังหลังนะ
โอ้ยเย็นดีจังเลย
เย็นทำยังไงนะเย็นทำยังไงนะ
เอามานี่ย่าเอามานี่เอามานี่ย่าถึงนั่งลูกเอ้ย อะไรเงี้ย เออวุ่นไม่ได้หอม
ตอนนี้สินค้าที่เป็นออร์แกนิกกับครีมอาบน้ำหมดนะคะ ส่วนปฏิทินน่าจะ ใกล้ได้มาส่งแล้วค่ะ ต้องรอให้เขามาส่งก่อนหนูถึงจะทำการส่งของให้ได้นะคะ ตอนนี้เขายังไม่มานะคะ
จ้ะจ้ะ ก็อยากสีฟันหัวมา
แม่นตอนนี้เหลือแต่ยาสีฟัน
ทำไมนั่นมากยาที่ท่านหมดบัด
ฮึบเจ้าหน่อยกับยาสีฟันหมดบัดนี้พี่น้อง
บ่หูเนาะว่าสิมาเนาะก็สิเอายาสีฟันอันนั้นมาให้ กินยากิน
ฮึบฮึบเอาหมูเสาทักมาว่ากระตอบไปแล้วว่าไงยายบียายบีก็บ่ตอบเนาะ
สมุนไพร
เอาตอบได้คนตอบบ่เป็น
<laughs> อาจี ว้า ว้า
เอาให้อยู่ได้ล่ะไม่ผู้อยากได้
สมุนไพร ใจดี
ใจดีมัน
อันนี้เนี่ย
แต่ว่ายาสีฟันฟันแข็งฟันขาวใส่บ่ได้
ยี่ ยังไม่มีโปรค่ะช่วงนี้ เหมือนของมันมีจำกัดนะคะมันไม่สามารถจัดโปรได้ค่ะ เออ